วันนี้อยากจะมามอบนโยบายแนวทางในการบริหารองค์กรที่สำคัญ สิ่งที่ผมกำลังจะขับเคลื่อนคือการปรับสมดุลปริมาณยางในประเทศ ระหว่าง demand กับ supply มันต้องสมดุลกัน ถ้าไม่สมดุลก็ทำให้ยางตกต่ำผมสั่งการเลยว่าให้เช็คสต็อกจำนวนยางที่อยู่ในสต็อกจริง ๆ ว่าตัวเลขกับปริมาณยางที่มีมันตรงกันไหม เรื่องที่ 2 ผมให้เช็คสวนยางที่ขึ้นทะเบียนและไม่ขึ้นทะเบียน เหลือจำนวนเท่าไหร่ การนำเข้าสินค้าภาคการเกษตรเข้าสู่ราชอาณาจักรแบบผิดกฎหมาย ต้องทำให้เป็นคดีพิเศษอันนั้นการปราบปรามการนำเข้ายางพาราจากประเทศเพื่อนบ้าน ผมเอาจริงเอาจัง เรื่องที่ 3 ผมกำลังดึงภาคเอกชนร่วมกับการยางแห่งประเทศไทยสร้างโรงงานผลิตยางล้อรถหรือยางที่มันใช้ภายในประเทศ นวัตกรรมใหม่ๆ ที่ใช้จากยางพารา มันมีตั้งเยอะตั้งแยะ รอบตัวเราล้วนแล้วแต่ใช้ยางทั้งนั้น อันนี้เราจะกลับมาทำอีกรอบหนึ่ง